คน 90%
ถึงแล้วจ้า พัทยา พัทยา เตรียมตัวจ้า ดูพลุดูพลุกันนะจ้า โอ้โห ร้านค้า ร้านรวง เห็นไหม โต๊ะเก้าอี้มากันแล้ว
วัยรุ่น ใครมานี่ถือว่าเป็นวัยรุ่น
ใช่ เนี่ยสองคนนี่ก็วัยรุ่นน่ะ นี่นะคะ งานพลุพัทยาค่ะ เตรียมแล้วค่ะ เรามา survey ให้ล่วงหน้านะคะ ณ เวลานี้กี่โมงเนี่ย
เที่ยง10
เที่ยง 10 นาทีนะคะ งานพลุพัทยา
ไอ้จองที่เนี่ยไม่มีบางที
ไลฟ์สดอย่างวันนี้นะคะ 24 พฤศจิกายนจ้า นี่เราก็เข้ามาในสถานที่ที่เขาจะจัดงานพลุนะคะ ขณะนี้เวลาเที่ยง 20 รถราเต็มแล้วจ้า ร้านค้าร้านรวง
เราจะถ่ายต้องเอาไปเดินถ่ายครับ เดิ
ต้อง
นตามรถไปเรื่อยๆมาเลย
ร้อน
เดินต่อ
ร้อนดูบรรยากาศไปก่อนไง
อืม
จริงจะเปิดไลฟ์สดแต่เปิดไม่เป็น Facebook YouTube ซ้อก็ไลฟ์สดได้แล้ว แต่ว่ายังไม่เคยไลฟ์ เดี๋ยวคืนนี้จะไลฟ์ คืนนี้ไอ้ถ่ายงานพลุจะไลฟ์ ดูบรรยากาศไปก่อนนะจ๊ะ นี่จ้า นี่จ้า 12:20 น.วันที่ 24 พฤศจิกายน
เพิ่งจะ13 นาทีเป็นไรอ่ะ
2566 ประมาณก็ได้ลูกของอย่างนี้
มัน
นี่จ้าบรรยากาศ พัทยากลาง ตรงนี้นะเขาเรียกอะไรวะเนี่ย ชื่ออะไรวะ
เดินหา ริมหาด ก็ดูอยู่วันที่วันนี้น่าจะเจอเพื่อนประมาณ300 คนนะ
นี่ค่ะ ร้านรวงก็ เตรียมตัวกันแล้ว ใครที่จะมาก็ดูบรรยากาศไปก่อนนะคะ รีบมากันได้แล้วจ้า
นี่มันรวมทุกร้านในพัทยาแล้วเหรอ ที่เคยขายตั้งรถเข็นขายนะ
น่าจะแหละ
ใช่
ร้านอื่นคงไม่มีโอกาสได้เข้ามาหรอก เพราะว่าเขาก็ต้องพวกเจ้าประจำเขาก็ต้อง จองที่จองทางกัน
ไม่คิดว่า ทุกร้านนะครับที่ตั้งรถเข็นเนี่ย
น่าจะนะ
เมื่อก่อนเนี่ย
น่าจะ เพราะปกติเขาก็ต้องมีเต็มหาดอยู่แล้ว
ไม่เขาแต่ตั้งใจแค่ทุกร้านใช่ไหมแสดงว่าเส้นนี้ไม่มี limit ร้านหมดเมื่อไหร่ก็จะสุดตรงนั้นละ
วันนี้ค่าที่ไม่นาน
อืมอืม
คุ้มค่า
ตรงนี้ก็เป็นบริเวณหน้า
เนี่ยที่เป็นคอนเสิร์ต
ฮาร์ดร็อกคาเฟ่ไหนไหน
ใช่ไหม เห็นมีตั้งเต็นท์อยู่
เออ
นี่ไง
นี่ตรงนี้มีเวทีคอนเสิร์ตนะคะหน้า ตรงนี้ Hard Rock Cafe ค่ะ มี เวทีคอนเสิร์ตอยู่นะคะ ใครที่จะมาก็ มีจุดเวทีอยู่ตรงนี้ค่ะ นี่จ้าเวทีคอนเสิร์ต โอ้โห อลังการงานสร้าง
อืม
น่าจะแถวแถวนี้ที่มีพลุ
ที่นั่งเลยวะ อืม เนี่ยในพัทยากลาง
อืม อืม
นี่
ไม่รู้เราไม่รู้ว่าจริงๆแล้วที่เขาจะจุดพลุกันอยู่บริเวณไหน
ตรงนี้มั้ง เนี่ย
แต่ตรงนี้เขาก็จะมี
เขาจะออกไปจุดกลางๆไงอ่ะแล้วเราก็เราอยู่ผ่านมา เราก็หา
นี่
ว่าเขาไม่
ตรงนี้ก็เป็นบริเวณ พัทยากลางนะคะ
นี่เรามานั่งตรงตัวทีนี่ก็ได้
เออ
นะ
จะได้ไหมอ่ะคนอื่นเขาจะนั่งก่อนเราสิ
นั่งมาตัวที ทำไมนั่งเลย
มาดูมาดูจ้า ก่อนงานพลุจะมีขึ้นในคืนนี้นะคะ เราก็มา survey นะคะ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ 12:30 น.ประมาณนะคะ
ผมมานะคะ
ร้านรวงเตรียมกันแล้วค่ะ
เดี๋ยวมีคนบอกไม่ตรงเวลาไม่ตรง
เออใช่ เอาประมาณค่ะ ประมาณเที่ยงครึ่งไม่ถึงบ่ายโมง
นี่เรามองดูก่อนว่าเราจะกินเลยก็ได้
อืม
ข่าวรับ140
ใครที่จะมาก็รีบเลยนะคะ ตอนนี้รถก็เริ่มติดแล้วค่ะ ผู้คนเริ่มทยอยกันเข้ามาแล้วค่ะ
เลี้ยวซ้ายหลังสี่แยกเบโออจิ ทางด้านซ้ายไปยังซอยพัทยา
ชื่ออะไรนะ
13/4 แล้วเลี้ยวซ้ายเข้าสู่
เฮ้ย
ตอนนี้เราจะมาเข้าที่พักเราก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเรา จะหาทางออกไปกันอีกครั้งหนึ่ง
เนี่ยถ้าเกิดเรา
ไม่ชอบเลยอะมันแบบ
ก็จะมาที่พักก่อนนะคะ เราจะมาเช็คอินกันก่อน เราก็พักกันที่โรงแรม Welcome Plaza Hotel ค่ะ นี่ค่ะ ตอนนี้เราก็เข้าที่พักเรียบร้อยแล้ว เราก็ พักผ่อนก่อนนะคะ
เข้ามาห้องแล้วจ้ายังมืดๆอยู่
เดี๋ยวคืนนี้เราก็จะออกไป ถ่ายให้ดูกันอีกทีค่ะ สวัสดีค่ะ